ก็ผ่านมาหลายวันแล้วหลังจากหลังจากที่บาวได้คำลาออฟไลน์ แต่ว่าวันนี้ฉันก็มาที่โรงเก็บของมาเยี่ยมมาเยี่ยมหัวของบาวมาเยี่ยมเออเสื้อผ้าของบาวแล้วกันนะ แล้วใครน่ะ อ๋อทีวิวไม่เหรอเอ้ากิโตะเอ้าไม่ใช่ เออ บลู ไฟเออร์ แล้วเธอมาแล้วเธอมาเออดูหัวบาวทำไม ก็บอกลาเขาไงอ๋อแล้วนี่คืออะไรโรงเก็บอาวุธของบาวไม่คิดของบาวล่ะ ไม่ไม่มีของคอมบ้าไม่คนอื่นที่ตายในสนามรบอ่ะ ก็ ไม่เขาไม่เป็นคนอื่นเขาใช้ปืนเปล่า แต่ก็ใช้ปืนเป็นบางครั้งก็ไม่เอามาล่ะมันไม่หาไม่เจอ หาได้แค่ของเนี้ย อันนี้แคมไฟอะไรอะแคมไฟที่นายตั้งให้คิริโตะไงน้องได้ชุดอะไรอะ เป็นคำว่าแมนที่ไหนไม่รู้เนี่ย มาจากอนาคตไม่ใช่เหรอเขาต้องรู้สิเออรู้ละ อันนี้เป็นชุดของคาเมราแมนสองคนที่ตายเป็นฝาแฝดกันเลย ใช่เหรอไม่ใช่แหละ อันนี้ลองเก็บวุธเออ อ๋อนี่คืออุปกรณ์อะไรน่ะ ระเบิด ที เอ็น ที นั่นมาจากเอ้ยอันนี้คืออะไรน่ะ ก็อุปกรณ์ฉันนะนั่นมาจากอนาคตใช่ไหมใช่ฉันมาจากอนาคต แล้วก็มีดาบไฟเยอร์สามารถฟันกำแพงแตกได้ แล้วนายสามารถรักษาดาบาได้ไหม รักษาได้สิ อืมโอเคแล้วนายก็เลือกเลือกรักษาเลย นายน่าจะรักษาเลยนะมันต้องดีใจสุดแล้วแหละ อืม เอ้ย ตัวไฟช็อต ไฟช็อต ไฟช็อต โอ้ยมันมันไฟช็อตที่หัวหมดเลย เป็นไรอ่ะ ทำไมอ่ะเออเหมือนว่า ไอ ตอนที่ฉันซ่อมมันเหมือนมีพลังงานของฉันเอออยู่ใน มันเหมือนก็มีพลังงานของ ระเบิดนั่นที่มันเหมือนกับติด ติดเออ ติดพลังฉันเลยแล้วระเบิดทีทีนี่เหรอฉันเจออ่ะมัน มันยังไม่ระเบิดตอนที่ระเบิดฐานทัพอ่ะ เฮ้ย กินพลังฉันนี่อ๋ออะไรนะ กินพลังฉัน แล้วมันอยู่ได้ไงอ่ะ ตอนที่นายโดนชนอ่ะลองคิดดูสิอ๋อ เก็บไปได้อ๋อเต็นเล็บนี่ไป โอเคในช่วงของนายที่เป็นมุมมองอันนี้ไงน่าจะคลิปวิดีโอนี้แหละโอเคมาดูด้วยกัน ไหนดูสิ หลังจากที่ชนนายนกไปตกลงน้ำแล้วฉันก็ขอเอาพลังหน่อยนะ ส่วนนั้นนายหลับเหรอใช่ใช่ฉันยังหลับอยู่ยังไม่ตื่นเลย แง ทิ้ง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  ได้พลังแล้วผลักตกลงน้ำไป โอเค งั้นก็ไปได้แล้วล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่าโอ้ เฮ้ยน้ำมัน คำล่าคำล่าบูไฟเยอร์นี่เฮ้ยเขาจมน้ำแล้วต้องรีบดำน้ำไปช่วยเขา เอาชิบหายแล้วอะไร มันก็ต้องเอาพลังของฉันไปใช้งานอะไรให้เป็นอาวุธเลยแล้วเราก็ไม่สามารถต่อต้านอะไรได้เลย มีแค่นายอะเออมีฉันแหละเพราะว่าพลังมันสูสีกันเลย แล้วทำเอาไงดีน่ะ ไม่รู้อะ ติ้งอะไรนะโอ้ยสัญญาณ พวกฉันได้พบตัวนายแล้วบนฟ้าฮะอะไรอะติ้งเอ้าทำไมมันไม่รู้อะเราบอกว่าระเบิดทีทีน่าจะมาละเฮ้ย เฮ้ยโอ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 ้ย ทับทับ ทับ แล้วขับลาบูเบนหัวของเบาอะไรไอ้ไม่ ไม่มีอะไรไว้อะไรให้เบาแล้ว ไม่มีศพ ไม่มีเสื้อไว้อะไรให้คำลาแมนแล้ว เจ็บซะเหลือเกิน เสียงบับเฮ้ยสตูชิง อ๋อใจเย็นฉันเองอ๋อ อ๋อไม่เธอยังมีชีวิตอยู่เหรอต้องเป็นฉันที่ที่มีชีวิตอยู่ละระเบิดน้ำผสมดีเอดีเอ็นเอของฉันไปพลังของฉันไปเธอก็ต้องตายสิฉัน warp ฉันอะอ้าว warp ฉันเหรอ มีความว่องไวสินะแต่ฉันโดนเต็มๆเลย ไม่มีที่ไว้อะไรให้กับเบาแล้ว <laughs> ผีบรรวุธนั้นน่าจะทิ้งลงมาจากฟ้านะ ระเบิดทีทีนั้น มันมันระเบิดเต็มท้องใช่ไหมเลย มันอยู่ในท้องเหรอไม่ใช่ มันระเบิดอัดท้องโป่งโป่งโป่งเลยแต่ฉันมีที่เกาะที่แน่นหนาเป็นคนที่มาจากอนาคตก็เลยไอคิวสูง ก็เลยรอดมาได้ แต่สกิลดี้นั่นอยู่ข้างหลังนายอะไรกันอยู่ข้างหลังเหรอไหนปิ้วนี่ฉันต้องช่วยไหมหาที่หลบเร็วป้องพิง เอ้ยเราต้องตัดมาที่เอ้ยตัดมาที่ทีวีวูแมน เฮ้ยติ้งไปไหนแล้วไปไหนแล้วระวังตัวเนาะ เธอก็ลุกขึ้นมาช่วยฉันสิ ลุกขึ้นไปไว้อะ การชนนั่นน่าจะใส่ ดี เอ็น เอ ฉันไงก็หนีไปซะไปแจ้งรายงานไม่ต้องห่วงฉัน งั้นก็ งั้นก็เออดูแลตัวเองด้วยเออ ถูเอ้ย หลังจากที่บาวตายแล้วก็ไม่มีงานอะไรให้ทำเลยฉันก็เลยมาอยู่อาศัยกับพวกมนุษย์ทุกคนก็เลยมาอยู่อาศัยกับพวกมนุษย์หมดเลย จริงเนาะฮะอะไรกันอะฉันได้เขาว่าไปช่วยเหลือที่ข้างๆที่ข้างๆฐานทัพเหรอเดี๋ยวลองไปดูหน่อยสิ มันเป็นอะไรนะอุ้ยประตูนรกจมดินเหรอ ช่างเถอะ เฮ้ย นี่นายไม่เป็นไรใช่ไหม ไม่เป็นไร แล้วเดี๋ยวฉันพากลับ เราสกิปดี้นะเออ เออแล้ว camerawoman ล่ะเฮ้ยแล้ว ที วี Woman ล่ะเขาหนีไปแล้วอ่ะ ตอนนี้ฉันเจ็บมาก นายก็รักนายก็รักษาที่นี่นายก็รักษาตัวที่นี่กันนะมันมีกระลำเหล็ก อยู่ด้วยมันจะกำจัดพวกสกิปดี้ได้อย่างง่ายดายเลยแหละ ฉันฉันไม่เชื่อมั่นเลย แต่ว่าสกิปดี้มันเริ่มเอา ดี เอ็น เอ เอ็น เอ ของฉัน มาใส่มาใส่แล้วก็เริ่มผสมพันธุ์ไปเรื่อยจนเกิดกลายเป็นแดงนะอะไรกันแล้วก็เหล็กสามารถช่วยได้ไหมก็น่าจะตายแหละ โอเค นายอย่าส่งสัญญาณนายอย่า ให้พวกสกิปดี้รู้ตัวนะว่าฐานทัพมันฐานทัพนี้ ว่าเราซ่อนตัวอยู่ฐานทัพนะ ถ้าสกิพวกสกิปดี้รู้ตัวนะ มันจะเป็นเรื่องใหญ่เอาแต่พวกชาวบ้านก็จะแตกตื่นแล้ว แล้วจะหมดเอาแต่พวกมนุษย์ก็ยังไม่หมดสินะยังไม่หมดละ ฉันได้ข่าวว่าตัวนายจากอดีตก็เคยเจอเจ้าพวกมนุษย์พวกนี้แหละงั้นเหรอแต่อยู่ในไบโอมอื่นละ แล้วรักษาตัวที่นี่นะให้ฉันไปนอนก่อนเออ ขอยืมเตียงเลยนะครับเออเจ้าพวกเจ้าพวกหัวลำโพงเอ้ย เฮ้ยเชี่ย วันบังนอนไปเถอะ ไอ้